ที่จังหวัดสงขลาบรรยากาศตามมาตรการกรุงไทยสาขาต่างๆเนืองแน่นไปด้วยประชาชนที่ไปติดต่อทำธุรกรรมแอปพลิเคชันเป๋าตังจนล้นธนาคารเช่นที่ธนาคารกรุงไทยสาขาหาดใหญ่ในมีประชาชนที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งจำนวนมากแต่ยังมีปัญหาเรื่องแอปพลิเคชันเป๋าตังไปรอคิวจนล้นธนาคารตั้งแต่ก่อนเปิดเวลาทำการเพื่อนำโทรศัพท์มือถือไปให้เจ้าหน้าที่ธนาคารแก้ไขแอปพลิเคชันเป๋าตังเพราะมีปัญหาสแกนใบหน้าไม่ผ่านและลืมและจำรหัสผ่านไม่ได้จึงไม่สามารถใช้บริการโครงการคนละครึ่งได้หลังจากที่เปิดให้ใช้สิทธิ์มาแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาและจากจำนวนประชาชนที่ไปนั่งรอตั้งแต่ก่อนธนาคารเปิดจึงทำให้เกิดปัญหาขึ้นเล็กน้อยจากการแจกบัตรคิวเพราะเจ้าหน้าที่ไม่รู้ว่าใครมาก่อนมาหลังผู้ที่มารอต้องบอกและช่วยยืนยันกันเองบางคนมารอตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าเนื่องจากธนาคารกรุงไทยสาขาหาดใหญ่ในให้บริการผู้ที่มาทำธุรกรรมแอปพลิเคชันเป๋าตังเปิดบัญชีและ เอ ที เอ็ม แค่วันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ คิวเท่านั้นช่วงเช้า หกสิบ คิวและช่วงบ่าย หกสิบ คิวประชาชนที่มาแก้ไขระบบเป๋าตังบอกว่าลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วแต่มีปัญหาเรื่องสแกนใบหน้าไม่ผ่านและระบบบอกว่าให้มาติดต่อที่ธนาคารจึงรีบมาเพื่อนำไปใช้สิทธิโครงการนี้เพราะกลัวว่าจะพลาดสิทธิ์ เราไปดูบรรยากาศและฟังเสียงของผู้ที่มาติดต่อแอปพลิเคชันเป๋าตังกันครับ
ได้ได้หมดเอาอยู่สะดวกนะ สะดวกอยู่ไหนสะดวกอยู่ไหนได้
ก็เลยไม่รู้ว่าใครมาก่อนมาหลัง
แต่รู้แล้ว นั่นแน่แน่แน่ใช่แล้วแน่นอนแต่ว่าแต่ว่าตรงนี้ไม่รู้เหมือนกัน ไปกัน
นะครับ
ทยอยขึ้นไปข้างบนเนาะก็ข้างบนจะลดความแออัดนะคะ มันเป็นห้องปิดนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนั่งรอข้างล่างก่อน เราจะมีเจ้าหน้าที่ลงมาเรียกเรื่อยๆนะคะ มีใครทำธุรกรรมฝากถอนบ้างไหมคะ ธุรกรรมฝากถอนที่ไม่ใช่เป๋าตังไม่ใช่แอปพลิเคชันยืนยันตัวตนนะคะมีอีกไหมคะ
อ๋อ มันสั่งแล้วแจกยังไง ยังยัง
ช่วงบ่ายนะครับ แจกในช่วงบ่ายนะครับไม่มาช่วงบ่ายนะครับคิวต่อไปเนี่ยแจกในช่วงบ่ายนะครับ ถ้ามาช่วงบ่ายนะครับ
ที่มาเรื่องไอ้แอปกระเป๋าตังค์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีปัญหาอะไรครับของน้อง
พอดีสแกนหน้ามันไม่ตรงกับบัตร
ครับ แล้วก็เขาให้มาติดต่อธนาคาร ใช้เป็นไอโครงการคนละครึ่งไหม
ใช่ค่ะ
คนละครึ่งเนี่ยลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว
มันจะเป็นเรียบร้อยผ่านแล้วแต่ว่าสแกนหน้าอย่างเดียวแต่ว่ามันไม่ตรงกับบัตร
ครับ
เพราะว่ามันเปลี่ยน
ครับโอเค
ไม่ติดต่อธนาคาร
ครับครับที่มารอตั้งแต่กี่โมง
มาตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่ง
เจ็ดโมง
เจ็ดโมงครึ่ง
เจ็ดโมงครึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ของน้องนี่มีปัญหาระบบอะไรยังไงครับ
มีปัญหาแบบสแกนหน้าไม่ผ่าน
แต่หน้าไม่ผ่านใช่ไหมครับ
ใช่
ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ อันนี้มาคิวรอรอได้คิวที่เท่าไหร่ครับ
สี่สิบห้าค่ะ
สี่สิบห้าใช่ไหมครับ